พูดถึงงาน Pocky Day นิดนึงค่ะคะ
ครับงาน Pocky Day ผมต้องเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ จริงๆแล้วกูลิโกะป๊อกกี้เราเนี่ยเราอยู่บนโลกนี้มาปีนี้ครบปีที่ร้อยหนึ่งนะครับแต่ว่าเราเริ่มจัดงานที่เป็นงาน Pocky Day จริงๆเนี่ยปีนี้ครบรอบปีที่ ยี่สิบสี่ นะฮะวันแรกที่จัดคือยี่สิบสี่ ปีที่แล้ววันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับและถ้าดูจริงๆวันนั้นที่เราจัดปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะฮะมันตรงกับปีเฮเซที่ สิบเอ็ด พอดีของญี่ปุ่น ก็เลยเป็น หนึ่ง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  นะฮะเราก็เลยเอาสัญลักษณ์ของเลขหนึ่งซึ่งมันมีบังเอิญมี character ที่มันตรงกับตัวเลขหนึ่งพอดีนะครับก็เลยมาเป็นสัญลักษณ์ของวัน Pocky Day นะครับแล้วหลังจากนั้นนอกเหนือจากที่ญี่ปุ่นเราก็ celebrate วัน Pocky Day เนี่ยมาเรื่อยจนถึงปัจจุบันนี้นะครับอาจจะมีในช่วงของสถานการณ์โควิดที่เราไม่ได้จัดงานนะครับก็อาจจะดูเราหายไปนิดนึงนะครับแต่ก็ยินดีว่าปีนี้เราได้กลับมาจัดงานนี้อีกอีกครั้งหนึ่งนะครับงาน Pocky Day จริงๆแล้วเป็นการเฉลิมฉลองที่เราจะส่งต่อความสุขให้กับคนที่เรารักให้กับคนที่เราแอบชอบอยู่นะครับแล้วหนุ่มสาวชาวญี่ปุ่นก็จะซื้อป๊อกกี้เนี่ยแหละครับไปให้กับคนที่ตัวเองรักในวันที่เป็นวันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับในงานนี้เราก็เลยจัดธีม Pocky Day กลับมานะครับแต่ผมคิดว่าปีนี้เราพิเศษตรงที่ว่านอกเหนือจากการเฉลิมฉลองวัน Pocky Day แล้วเนี่ยเรานำเอาป๊อกกี้รสชาติใหม่สองรสชาตินะครับก็คือบลูเบอรี่โยเกิร์ตกับสตรอเบอรี่พีชโยเกิร์ตเนี่ยมาทำ soft launch ในงานนี้ด้วยนะครับและในขณะเดียวกันก็เป็นครั้งแรกที่ กูลิโกะเมืองไทยเราเอาป๊อกกี้คาเฟ่นะครับมาอยู่ในที่แห่งนี้ด้วยนะครับป๊อกกี้คาเฟ่คืออะไรคือการรังสรรค์เอาตัวป๊อกกี้มาคู่คู่กับเมนูเครื่องดื่มต่างๆนะครับในงานนี้เราก็จะได้เห็นเครื่องดื่มประมาณห้าประเภทนะครับที่เราเอาป๊อกกี้มัทฉะสมมุตินะครับมาผสมกับตัวที่เป็นมัทฉะ milk จริงๆนะครับแล้วก็ได้ดื่มด่ำความอร่อยเป็นคู่กันนะครับก็อันนั้นเป็นที่มาที่ไปนะครับแล้วก็ความตั้งใจเราของในงาน Pocky Day ปีนี้ครับ
อย่าง yinwar ค่ะได้ชิมเมนูของ Pocky Cafe แล้วเป็นไงบ้างเราชิมไหม
ได้ชิมไปสองเมนูครับ แต่ว่าเห็นว่ามีอีกหลายเมนูเลยก็น่าลองมากๆ
อ่า
ก็รู้สึกว่าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากๆ อย่างเช่นมัทฉะของผมเนี่ยก็คือป๊อกกี้มัทฉะ นมมัทฉะมันเข้ากันมากๆครับแล้วสตรอเบอรี่ของผมก็คือสดชื่นมากๆกินเข้ากับป๊อกกี้ที่แบบว่าตักลงไป
อ่าถ้าพูดถึงป๊อกกี้เรามีความผูกพันไหมตั้งแต่เด็กเรา
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
คือก็อย่างที่ผมเล่าบนเวทีคือ คือเราจะเวลาเราจะดูหนังซีรีส์ดูการ์ตูนแล้วเราจะกินขนมไปแล้วก็ป๊อกกี้ก็เป็นหนึ่งในขนมที่ผมก็เลือกใช่ เพราะว่า เมื่อก่อนจะติดรสสตรอเบอรี่ซื้อไปหนึ่งแถวก็เริ่มดูวันพีซจนตอนนี้ก็ดูจนมาหลายปีแล้วครับ ก็ตั้งแต่จำความได้แล้ว
อย่างวันนี้เป็นไงบ้างคะได้มาร่วมกิจกรรมได้ทำอะไรบ้าง
เริ่มแรกก็ร้องเพลงแล้วก็ไปเล่น อะไรนะ แข่งกันกินนะฮะ แล้วเราก็เกือบลืมตัวไปว่าก็มีสื่อ ภาพอาจจะต้องสวยนิดนึง
เราลืมเราลืมไปแล้ว
คุณลืมครับผมผมผม
ไม่เกือบลืมไปแล้วอ๋อโอเคผมผมปล่อยผมจอยๆครับ
ใช่แล้วมันก็จะมีเล่นคีบป๊อกกี้ก็ก็หลายอย่างนะว่าสนุกดีมีมีบูธคาเฟ่ด้วย
ครับ
ได้ทำบุญด้วยนะครับ
ได้ได้ทำบุญด้วย
ครับได้ทำด้วย
อ่าถามถึงพี่ปุ๋ยค่ะ นอกจากงาน Pocky Day แล้ว Pocky จะมีกิจกรรมอะไรพิเศษอย่างนี้อีกไหมคะ มาให้แฟนๆติดตามไหม
อ๋อครับอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้นะครับที่หน้าห้างร้าน Central World แห่งนี้นะครับเราก็จะ มีการ launch ตัวงานที่เรียกว่า Gurico The Joy of Happiness นะครับจะเป็นงานที่เราตั้งบูธอยู่ตรงลานด้านนอกนะครับตั้งยาวเลยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เดือนนี้ไปจนถึงต้นปีหน้านะครับก็มามาร่วมงานกับเราได้นะครับและนอกเหนือจากป๊อกกี้แล้วนะภายใต้กูริโกะจริงๆแล้วเรามีสินค้าหลายประเภทนะครับมีขนมหลายแบรนด์มากนะครับมีไอศครีมแล้วก็มีสินค้าใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งนำออกตลาดเมืองไทยในปีนี้ก็คือนมอัลมอนด์นะครับก็คือจะมาเต็มครบรูปแบบนะครับพร้อมกับนั้นผมคิดว่าสื่อหลายๆท่านทราบอยู่แล้วว่า ผู้บริโภคเมืองไทยถ้าไปเที่ยวโอซาก้านะกูริโกะเรามาจากโอซาก้าทุกคนต้องไปถ่ายรูปกับป้ายกูริโกะนะครับป้ายนั้นเราเรียกว่า Go in Mark นะครับคือการก้าวเข้าไปสู่เส้นชัยนะครับ ในงาน The Joy of Happiness เราก็จะนำ ป้าย Go in Mark เนี่ยมาจำลองอยู่ที่นี่มีป้ายที่มีความใกล้เคียงกับที่อยู่ที่ดงทงบุรีที่โอซาก้ามากๆครับก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าน้องๆคงจะให้ความสนใจในการมาถ่ายรูปนะครับแล้วก็มาเยี่ยมชมบูธเรานะครับก็ฝากด้วยครับ
เห็นว่านอกจากวันนี้ที่มีน้อง yinwar มาด้วยวันอื่นๆค่ะแล้วก็แล้วอีกวันพรุ่งนี้ก็จะมีศิลปินด้วย
มีอีกเหมือนกันใช่ครับใช่ครับรวมถึง The Joy of Happiness เราก็มีเซอร์ไพรส์หลายๆอย่างนะครับก็ลองติดตามเราดูครับ
ถามน้อง yinwar อีกทีค่ะ วันนี้แฟนๆมาเยอะแบบเยอะมากเรารู้สึกไงบ้างมาเชียร์เยอะมาก
รู้สึก ดีใจครับที่ มีคนมาให้กำลังใจเยอะขนาดนี้ครับถ้าเกิดแบบเออมันพอมันยิ่งเยอะมันยิ่งสนุก มันยิ่งแบบพอมีแรงเชียร์ขึ้นเราก็ยิ่งสนุกบนเวทีมากขึ้นพอเดินไปตรงไหนก็เจอแฟนๆให้กำลังใจอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเป็นงานที่สนุกแล้วก็อบอุ่น อบอุ่นจริงๆครับ ครับ
ได้ค่ะฝากกิจกรรมเนาะวัน Pocky Day แล้วก็ฝากแฟนๆนิดนึงค่ะที่แบบว่าเผื่อใครแบบชอบ Pocky ก็แบบมาจอยกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับยังไงก็ขอฝาก Pocky Day ไปด้วยแล้วกันนะครับก็ผมว่าแฟนๆก็ได้มาร่วมกิจกรรมแล้วบ้างแหละแต่สำหรับบางคนที่วันนี้อาจจะติดธุระภารกิจไม่ได้มาวันวันหน้าก็มีโอกาสมีถึงวันไหนนะครับ
มีพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้อีกวันครับ
ถึงพรุ่งนี้อีกวันหนึงนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็มีบูธ คาเฟ่เมื่อกี้อร่อยมากครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณน้องๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ